ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับ Nakgamer เองวันนี้เราจะมาลองเล่นเกมหนึ่งนะที่มีเกมที่มีชื่อว่านะฮะ Thunder Strike เองฮะจากทางค่าย Garena ในวันนี้เราจะมาลองดูว่า เป็นยังไงกันบ้างกับเกมแนวขับยานยิงๆดันมาคุหลบกระสุนกันนะฮะวันนี้เฮ้ยแต่ผมชอบนะเอาจริงผมชอบเกมแนวขับยานมากเลยนะจริงๆมีช่วงหนึ่ง หลายๆคนคงนึกถึงแบบ ซีรีส์เกมขับยานเก่าๆใช่ไหมแต่อันเนี้ย มันเอาความรู้สึกนั้นกลับมาให้ผมเล่นอีกรอบหนึ่งอะเอาจริงนะไม่ต้องแปลกใจชื่อท่อประปานี่อันนี้ชื่อใน Garena ID ผมอย่าแปลกใจนะเมื่อกี้ท่อประปา โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าผมลองไปแค่ด่านเดียวเองเมื่อกี้เดี๋ยวมาลองดูว่าเกมจะเป็นยังไงนะคือความเจ๋งของมันคือมันอัปเกรดได้ไงผมเนี่ยผมลองเลือกอุปกรณ์หลายๆอย่างมาใส่ดูได้นะเนี่ยนี่ผมได้นี่มาเนี่ย Bridge Zero เอ้ยเอาจริงมันเป็นเกมขับยานที่มันมากเอาจริงนะผมพูดตรงมันมากมีวัตถุแปลกๆปรากฏขึ้นด้านหน้าเต็มไปหมดเลยว้ายอ่านไม่ทันเฮ้ยเสียใจโอเคไม่เป็นไรออกรบ เขามีบอมมาให้ด้วยนะ อันมาคุหลบกระสุน นี่ยิงมันนี่ เฮ้ยสบายชิลชิล ผมเล่นโทโฮมาแล้ว นี่หลบหลบหลบ เอาจริงเกมนี้เล่นง่ายนะทุกคนมาลองเล่นดูได้นะสนุก ผมจริงจัง gaming เนี่ยตามนี้ให้ตายสิ สมาพันธ์ดวงดาวจะกระจอกเอ้ยจอกพวกแกมันกระจอกลองดูพลังของข้าซะ What the fuck is what ไอ้นี่มันคืออะไรวะแค่นี้หลบสบายมากหลบกระสุนที่สบายมากนี่ฮะเราต้องคอยหลบกระสุนนะ dash มันควบคุมด้วยการใช้นิ้วนะครับผมอันนี้น้องๆหลายคนอยากลองเล่นเล่นได้นะเอาจริงมันเป็นเกมที่ผมกำลังติดมาช่วงนี้ลองไปแบบโหลดใน App Store หรือใน Android Store ครับเขาเรียกอะไรนะ Google Store วู้เพชรล้วนๆเลย เรากำลังเข้าสู่การโจมตีพิเศษ Rage Mode เมื่อกี้นี้มันเป็นพลังของ Light of Hope คุณเป็น New Human ใช่ไหม New Human คืออะไร New Thai เหรอนี่คือของ New Human สินะจะพลังก็ช่างเถอะฉันอ่านไม่ทันแค่นั้นเอง <laughs> ล่าขุมทรัพย์จะทำให้คุณได้รับอุปกรณ์และสะสมบัติมากขึ้นล่าขุมทรัพย์ต้องใช้เพชรซึ่งฉันจะให้คุณเดี๋ยวนี้แหละเอาเลยเอาเพชรมา ล่าขุมทรัพย์กันไอ้หนูผมซื้ออะไรเนี่ย Cosmic Cube เปิดกล่องแป๊บเย้ High Speed Cannon ไม่มี เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลายแต่อย่าเพิ่งเล่น เห็นหมดเลยว่าเขาคุยอะไรกันศัตรูกำลังไปที่สถานีพลังงานแล้วนะ เฮ้ยผมไม่ชอบกระสุนนี้เลยอ่ะ ไม่เท่เลยอันเมื่อกี้เท่กว่าเรสกระสุนได้อยู่แล้ว นี่อาวุธเพิ่มครับอัปเกรดอาวุธ นี่โอ้โห hyper รู้สึกตื่นเต้นมากเก็บโล่ฮะน้องๆสามารถไปโหลดมาเล่นกับผมได้นะผมกำลังหาคนเล่นอยู่เกมนี้ให้ตายสิผมติดมากเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวฉันต้องการดันมาคุฉันต้องการดันมาคุหลบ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 นี่หลบสบายสบายชิล เฮ้ยขอยากกว่านี้ขอยากกว่านี้ขอกระสุนเต็มจอขอกระสุนเต็มจอ เย็ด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 ชนะพวกมันจนได้เย่กลับไปสถานีพลังงานกันเถอะศัตรูปรากฏบนเรดาร์ระวังเส้นทางข้างหน้าให้ดี บอสเอาบอสมาเอาบอสมา เอากำบอสอะบอสเขาอะ สู่เขาบอกเอาบอสหาย ร้องไห้เท่าช้างโอ้ ไปต่อนี่บอสอันนี้มีบอส ใครเอากระสุนกันฮะไม่มีเขาบวกอย่างเดียวเกมนี้เมื่อไหร่พลังงานคุณ ต่ำกว่าศัตรูคุณต้องรู้สึกกลัวบ้างนะกำเฮ้ยเขาไม่กลัวเขาบวกเขาบวกผมบวกอยู่เดียวเอ้ยมา สู่เขาบอกมาสู่เขาบอก นี่ สู่เขาบอกสู่เขาบอกโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอีหนูอย่ายิงกัน นี่หลบหลบหลบนี่นี่นี่ หลบหลบหลบ นี่ insane movement <laughs> เอาหัวหน้ามาสู้สิเอาหัวหน้ามาเอาหัวหน้าแกมาสู้สิโธ่อุ้ยได้คริสตัลมาแล้วทหารถอยทัพพี่ลีอาเอาเป็นพี่กันเหรอพี่น้องกันชิบหายแล้วลิซ่านี่เจ้าอีกแล้วเหรอคิดจะหาเรื่องฉันจริงๆใช่ไหมเนี่ยฉันอ่านไม่ทันเศร้าหัวครับฆ่าพี่มันเลยฆ่าพี่สาวมัน ชิวชิวชิวทำดิเอาดิ สู้เขาบ่สู้เขาบ่สู้เขาบ่ สู้เขาบ่นี่หลบหลบหลบอุ้ยสบายสบายสบายเกรดกระสุนเกรดกระสุนสบายชิวชิว ขอยากกว่านี้ขอยากกว่านี้มีอีกไหมมีอีกไหมฮะมา เอาชนะเหรอโหอะไรวะ หลบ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 อุ้ย อะไรเนี่ยนี่คือ Mech Armor ของสมาพันธ์ดวงดาว ไม่กระสุนใดทำอะไรพวกมันได้ต้องใช้ระเบิดโอเค ใช้ทำไมวะไม่เห็นจำเป็นเลย จะฟัก ทำไมพอต้องระวังคริสตัลฉันเดินเครื่องเต็มกำลังไปแล้วโธ่ ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลยยิงกระสุนไม่สู้เขาก็แพ้เขาอย่างนี้แหละฉันสนใจตัวเองก่อนเถอะตอนนี้เราต้องเอาคริสตัลกลับมาให้ได้นะแล้วจะเอาคริสตัลกลับไปทำไมอะ Victory ยินดีด้วยกับการฝึกสอน login ต่อเนื่องเริ่มขึ้นแล้วอย่าลืมนะเล่นทุกวันล่ะโอเคฮะจัดไป Endless mode ได้ปลดแล้วป้องกันเลยไป Endless mode กันดีกว่าลองดูฮะอันนี้เป็นโหมดที่เล่นไปเรื่อยๆไม่มีวันหมดนะฮะจนกว่าผมจะตายนะโอ้ยเพชรเยอะเกินมองไม่เห็น Full power mode Full power mode บอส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  raptor มาครับเอาเลยหนูสู้เขาบ่สู้เขาบ่สู้เขาบ่ โอ้แค่นี้สบายมากกระสุนแค่นี้โอ้สบายยากกว่านี้ก็มีมาแล้วมาเลยหนูกระสุนเหรอฮะมาเลยค่ะจัดไปน้องโอ้ ขอยากกว่านี้ขอยากกว่านี้เอ้ยยากไปไอ้เหี้ย ไม่น่าท้ามันเลยโอเคโอเคจริงจัง gaming จริงจัง gaming จริงจัง gaming โอเคเฮ้ยพลังงานหมดพลังงานหมดหมดพลังงาน พลังงานเต็มที่ บอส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 ต้องระวังฮะ Destroyer อุ้ยตัวนี้เราเคยเห็นมาแล้ว ชิวชิว เฮ้ยชิวชิวน้องมา ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องขอยากกว่านี้ขอยากกว่านี้ขอยากกว่านี้ ขอยากกว่านี้มาดีดีเกาะกระสุนมาครับ full power mode ขอยากกว่านี้ขอยากกว่านี้มาให้หนูเฮ้ยอะไรวะโอ้ยยัดเชี่ยยัดเชี่ยโอ้ยโอ้ยกระสุนมายากกว่านี้ยากกว่านี้มา ชิวเอาเหรียญเอาเพชรมาเพชรมานี่ค่ะสวยสวยค่ะสวยชอบชอบชอบมา โอ้ชุบโอ้ยมีขึ้นมาเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย พลิกแพงกระสุนจังวะ ใครเขาใช้บอมกันไม่มีการใช้บอมมาครับ โอ้กระสุนพลิกกระสุนมึงพลิกแพงจังวะ นี่ยากไอ้ด่านนี้ยาก ไม่น่าไปท้ามันโอ้ยยันแค่ระเบิดชิบหาย <laughs> ไม่น่าไปท้ามันเลย23แล้วเย่มาเดี๋ยวผมต้องไล่กวดทุกคนที่ขวางหน้าคันนี้สู้เขาบอกสู้เขาบอก บอสมาบอสมา Heavy Red อุ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยกระสุนชิวมากกระสุนชิวมากขอยากกว่านี้ขอยากกว่านี้ <laughs> ตายค่ะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมบอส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  Destroyer มาฮะมาเลยน้อง สู้เขาไหมสู้เขาไหมสู้เขาบ่มาไอ้บอสตัวนี้โอ้ยอย่ายิงอุ้ยเกือบเกือบเกือบให้ตายสิเป็นคนไทยต้องใจเย็น คนไทยต้องใจเย็นไม่ต้องใช้ไม่มีใครใช้ระเบิดนะไม่ใช่ระเบิดใครใช้ระเบิดกันไม่มีไม่ต้องใช้ โอ้เรียบร้อยฮะสวยครับเก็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 บอร่อยเหาะรสชาติเหมือนช้างมาอะไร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 สบายสบายสบายฮะระเบิดสิครับโอเคอุ้ยเกือบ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 อุ้ยหลบได้ โอ้ยอย่าชนกูอุ้ยเละเลย บอสบอสบอส Armor Lizard มาครับ บวกครับบวกบวก เฮ้ยขอยากกว่านี้ขอยากกว่านี้กระสุนอย่างนี้แหละเราต้องการกระสุนอย่างนี้แหละเราต้องการกระสุนอย่างนี้แหละมาครับน้องอุ้ยสวยชอบชอบชอบโอ้พลังอุ้ยเลเซอร์เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะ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  อย่านะอย่านะอย่านะโอเค โอ้ย เลเซอร์ <laughs> ลืมไปว่าเขามีเลเซอร์ว่ะโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าผมกับการ cast เกมกับผม Nakgamer นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้
Thunder Strike เปิดให้ดาวน์โหลดเล่นฟรีกันแล้วทาง App Store และ Google Play นะครับ